คุณคาวิน ผมไม่มีอารมณ์จะมาล้อเล่นกับคุณนะครับ นับประสาอะไรกับการกอบกู้อาณาจักรรอเลน ตอนนี้ผมยังช่วยตัวเองไม่ได้เลย ไม่ ผมไม่ได้ล้อเล่น ถ้าคุณไม่ดำเนินการ เกียรติยศของอาณาจักรลอเรนทั้งหมดจะถูกทำลาย และผมจะกลายเป็นคนบาปของประเทศ คนบาปอะไร เกิดอะไรขึ้น คุณเฉินหลัว ได้โปรดช่วยผมด้วย หยุดพูดไร้สาระได้แล้ว ลุกขึ้นก่อน คุณต้องสัญญาว่าจะช่วยผมก่อน แล้วผมจะลุกขึ้น คุณเรียนรู้วิธีการบังคับตั้งแต่เมื่อใด ลุกขึ้นก่อน แล้วเล่าให้ผมฟังทั้งหมด เพื่อจะได้รู้ว่าจะช่วยคุณได้อย่างไง แบร์ นายและคุณคาวินกำลังทำอะไรอยู่ เป็นคุณบริตนีนี่เอง ผมเกือบข้อเท้าแพลงเมื่อกี้ ต้องขอบคุณคุณแบร์ที่เดินผ่านมาและยื่นมือมาให้ผม ไม่อย่างนั้น ผมคงไม่กล้าคิดเลยว่า ผมจะล้มลงไปยังไง อะแฮม ใช่แล้ว ตอนแรกตั้งใจว่าจะไปช้อปปิ้งตอนออกไปข้างนอก แต่จู่ๆก็ฝนตกหนัก ก็เลยวิ่งไปสมาคมคณิตศาสตร์เพื่อหลบฝน แล้วผมก็เห็นคุณคาวินกำลังล้มลง ผมก็เลยยื่นมือเข้าไปช่วยเขา แบบนี้นี่เอง ช่างมันเถอะ ฉันบังเอิญว่ากำลังจะไปร่วมงานประชุมสำคัญของสมาคมคณิตศาสตร์พอดี แบร์ ช่วยมากับฉันหน่อยสิ เป็นยังไงบ้าง แม้ว่านักวิชาการกายะที่มาเยี่ยมเยียนในอดีตจะอยู่ในระดับที่สูงมาก แต่พวกเขาไม่สามารถแก้ไขปัญหาค่าหัวของเมืองทั้งหมดในอาณาจักรโลแลนด์ได้ นั่นเป็นเพราะว่าอาณาจักรโลแลนด์ของเราสะสมมาหลายปีแล้ว และเฉินหลัวก็ได้แก้ไขปัญหาที่ยากและลึกซึ้งที่สุด ยี่สิบสาม ปัญหาแล้ว แม้ว่าคำถามมากมายจะถูกถามทีละคำถามในที่ต่างๆ แต่ความยากของคำถามเหล่านี้ไม่สามารถเทียบได้กับคำถาม ยี่สิบสาม คำถามพวกนั้น ดังนั้นนักวิชาการกายะที่ผ่านมาเยี่ยมเยียนจึงสามารถเดินทางได้อย่างราบรื่น และกวาดล้างคำถามมากมายในประเทศของเรา เราควรทำยังไงดี สมาคมคณิตศาสตร์เมืองอาโปของเราเป็นจุดสุดท้ายแล้ว หากพวกเรายังไม่สามารถถามคำถามมากมายที่ทำให้พวกเขาสะดุดได้ สมาคมคณิตศาสตร์ในอาณาจักรโลแลนด์ก็จะเสียหน้า นี่ไม่ใช่แค่การอภิปรายในสมาคมคณิตศาสตร์เท่านั้น แต่ยังเป็นการแข่งขันระหว่างจักรวรรดิ ท้ายที่สุดแล้ว ท้ายที่สุดแล้ว จักรวรรดิออสซี่และจักรวรรดิฟาไม่เคยมีความสัมพันธ์กัน ในฐานะรัฐข้าราชบริพารของจักรวรรดิออสซี่ ถ้าเราโลแลนด์พ่ายแพ้ต่อกายะ ที่พึ่งพาจักรวรรดิฟา ผลที่ตามมาจะเป็นหายนะ คุณไม่มีความคิดอะไรดีๆจริงๆเหรอ เขาอยู่ที่นี่จริงๆด้วย ห้าสิบเหรียญทองของฉันต้องอยู่บนตัวเขา ฉัน แบ นายเคยทำอะไร ช่างมันเถอะ ทำเป็นว่าฉันไม่ได้พูดอะไรละกันนะ คุณบริตนีอยากพูดอะไรเหรอครับ ไม่มีอะไรหรอก ฉันแค่จะบอกว่า กลับบ้านไปทำกับข้าวกันเถอะ ฉันหิวจะแย่อยู่แล้ว ฮ่า นายท่านบอกว่าจะประทานรางวัลห้าพันเหรียญทอง ให้กับคนที่สามารถหยุดกายะได้ น่าเสียดายจริงๆ ที่ไม่มีใครหยุดกายะได้ ห้าพัน หืม จะยอมแพ้แบบนี้ดีแล้วใช่ไหมครับ ไม่ ฉันทำได้ แบ นาย ผมรู้อยู่แล้วว่าคุณต้องหาทางได้ คุณแบ แน่นอน แต่ว่าคุณบอกว่า ตราบใดที่ฉันสามารถหยุดกายะได้ นายท่านจะมอบห้าพันเหรียญทองให้ฉันใช่ไหม แน่นอนว่า เหรียญทองมันไม่สำคัญ สิ่งที่ฉันต้องการก็คือ สร้างรอเรนใหม่ที่มีความรุ่งโรจน์และมีความยุติธรรม ใช่แล้ว นายท่านทรงห่วงใยกิจการของเมืองอาโปเป็นอย่างยิ่ง หากนักวิชาการคายะได้รับอนุญาตให้ละทิ้งรอเลนแบบนี้ อาณาจักรของเราจะกลายเป็นตัวตลกในแวดวงคณิตศาสตร์นับจากนี้เป็นต้นไป คุณแบร์ ถ้าคุณอยากชนะ คุณต้องชนะอย่างสมศักดิ์ศรี คุณไม่สามารถทำแบบมุ่งร้ายได้ คุณมีแผนที่สมบูรณ์แบบจริงๆเหรอ ไม่ต้องกังวล จะต้องหยุดนักปราชญ์คายะผู้หยิ่งยโสได้แน่นอน ผมยังมั่นใจว่าพวกเขาจะไม่มีวันออกไปจากเมืองอาโป เยี่ยมมาก รีบๆบอกมาเลยครับ ไม่ต้องกังวล ผมมีเงื่อนไขอีกหนึ่งอย่าง คุณแบร์ กรุณาพูดเลย ฉันอยากให้เขา อาเบล ฮาร์เวิร์ด มอบเหรียญทองให้ฉันห้าสิบเหรียญ คุณแบร์ คุณคู่ควรกับชื่อของปีศาจอย่างแท้จริง และการกระทำของคุณก็พิเศษอยู่เสมอ มาทำกันเถอะ ตราบใดที่คุณแบร์สามารถฟื้นฟูความรุ่งโรจน์ของชุมชนคณิตศาสตร์ในโลแลนด์ได้จริงๆ ผมจะมอบเหรียญทองสองร้อยเหรียญทองให้คุณฟรีๆเลย ขอบคุณสำหรับความมีน้ำใจของคุณ แต่ผมต้องการแค่ห้าสิบเหรียญทองเท่านั้น ได้ ผมเห็นด้วย เมื่อฉันได้เหรียญทองห้าสิบเหรียญทองกลับมาแล้วเท่านั้น ที่ฉันจะปล่อยมันไปได้ เอาล่ะ เอากระดาษมาสิครับ คุณแบร์ คุณจริงจังไหมครับเนี่ย กฎสามข้อ และคำถามการวาดเข็มทิศนี้ ง่ายเกินไปไหมครับ ให้ฉันดูหน่อย แบ่งมุมใดๆออกเป็นสามมุมเท่าๆกัน เมื่อพิจารณาพื้นที่ของวงกลมแล้ว ให้หาสี่เหลี่ยมที่มีพื้นที่เท่ากับวงกลมเหรอ เมื่อพิจารณาจากปริมาตรของลูกบาศก์ ให้หาลูกบาศก์อื่น เพื่อให้ปริมาตรของลูกบาศก์ใหม่เป็นสองเท่าของลูกบาศก์เดิม คำถามสามข้อนี้ เป็นคำถามไม้บรรทัดและเข็มทิศที่ง่ายที่สุด คำถามง่ายๆแบบนี้ ไม่ใช่เรื่องยากสำหรับนักวิชาการคายะ แบร์ ที่พวกเขาพูดมาก็ถูกนะ คำถามสามข้อนี้ไม่ซับซ้อนพอจริงๆ นายอยากพิจารณาเปลี่ยนคำถามเป็นคำถามอื่นไหม คุณครูบริตนีและเพื่อนๆนักวิชาการ ไม่จำเป็นต้องรีบปฏิเสธคำถามสามข้อนี้ โปรดหยิบปากกาของคุณ แล้วลองทำดูก่อน การตัดมุม การยกกำลังสองของวงกลม และการเพิ่มลูกบาศก์เป็นสองเท่า เป็นปัญหาคลาสสิกที่มีชื่อเสียงสามประการในสมัยกรีกโบราณ คำถามสามข้อนี้อาจจะดูง่าย แต่เมื่อคุณทำจริง คุณจะพบว่าคำถามพวกนี้น่ากลัวแค่ไหน นับตั้งแต่มีการเสนอแนวคิดนี้ นักคณิตศาสตร์ทุกยุคสมัย พวกเขาทั้งหมดพยายามหาคำตอบที่สมบูรณ์แบบสำหรับคำถามสามข้อนี้ แต่ไม่มีนักคณิตศาสตร์คนใดพิสูจน์ได้จนกระทั่งเวลาผ่านไปกว่า สองพัน ปีต่อมา ปัญหานี้ดูเหมือนเรียบง่าย ทั้งสามข้อนี้ไม่สามารถแก้ไขด้วยไม้บรรทัดและเข็มทิศ สิ่งนี้เกิดขึ้นได้ยังไง การคำนวณควรจะถูกต้อง แต่ทำไมถึงผิดล่ะ คุณครูบริตนี นี่มันก็ดึกมากแล้วนะครับ พวกเรากลับไปพักก่อนเถอะ นักวิชาการกายะ พรุ่งนี้ก็ยังอยู่ที่นี่ อีกสักสองสามวันก็ยังไม่สายเกินไปนะครับ โอเค ฉันจะฟังนาย เอาไว้คราวหน้าละกันนะ คุณแบร์ กรุณารอสักครู่ คุณแบร์ คำถามสามข้อนี้ดูเหมือนง่าย แต่จริงๆแล้ว มันไม่สามารถแก้ไขได้ใช่ไหม พูดว่าอะไรนะ คิดดูอีกรอบสิ แบร์ นายเป็นใครกันแน่ แบร์ คำถามสามข้อนี้ไม่มีคำตอบจริงๆหรอ ใช่แล้ว คำถามสามข้อนี้ไม่สามารถแก้ไขได้ด้วยการวาดด้วยไม้บรรทัดและวงเวียน ไม่ว่าจะเป็นนักวิชาการคายะ ก็ยังเร็วเกินไป สองพัน ปีที่จะตอบคำถามพวกนี้ เออ อิ่มแล้วอิ่มแล้ว แบร์ ฝีมือการทำอาหารของนายยังคงยอดเยี่ยมมาก ฮึฮึ แปลว่าผมได้รับการยกย่องว่าเป็นเชฟพิเศษ คุณแบร์ใช่ไหมครับ หือ ใครมาเคาะประตู ดูเหมือนประธานคาวินจะรอไม่ไหว ฉันจะไปเปิดประตูให้เขา คุณดื่มน้ำอุ่นแล้วค่อยๆพูด คุณแบร์บอกความจริงมาว่าคำถามสามข้อคืออะไร ประธานคาวิน ผมรู้ว่าคุณกังวลเรื่องอะไร แต่ได้โปรดเชื่อใจผมเถอะ คำถามทั้งสามข้อนี้ไม่มีคำตอบ โอเคโอเค ถ้าเป็นเช่นนั้นจริงๆ ผมก็โล่งใจ ขอบพระคุณคุณแบร์ คุณคือผู้มีพระคุณที่สมควรได้รับจากอาณาจักรโรแลนด์ของเราอย่างแท้จริง หลังจากเรื่องนี้จบลง ผมจะไปเมืองหลวงด้วยตนเอง เพื่อขอเครดิตให้คุณ ผมไม่กล้ารับหรอก ตราบใดที่พระราชารักษาสัญญา ผมก็ไม่สนใจสิ่งอื่นได้อีกแล้ว เพียงทำตามที่คุณเห็นสมควร คุณสามารถมั่นใจได้ว่า ราชาแห่งอาณาจักรโรแลนด์จะไม่มีวันผิดสัญญา นี่ก็ดึกแล้ว ผมจะไปพบกับนักวิชาการคายะ ผมขอตัวก่อน โอเค เดินทางปลอดภัยล่ะ ประธานคาวิน ประธานคาวิน เกิดอะไรขึ้น เราต้องใช้คำถามเหล่านั้นจริงๆเหรอ จะเกิดอะไรขึ้นถ้านักวิชาการคายะแก้ปัญหาได้ อย่าตกใจ เพราะสามคำถามนี้ไม่มีอะไรผิด นายลืมไปแล้วเหรอว่า แบร์ได้ฉายาว่าปีศาจได้ยังไง โอ้ ให้พวกที่หยิ่งยโสพวกนั้น รู้สึกดีกับความน่ากลัวของปีศาจแบร์ คุณกายะ พวกคุณจะไปไหนกันครับ เรารบกวนสมาคมของคุณมานานแล้ว ตอนนี้เราได้ไขคำถามมากมายของสาขาคณิตศาสตร์เมืองอาโปแล้ว ไม่จำเป็นต้องอยู่ต่ออีกแล้ว วันนี้เรากำลังเตรียมตัวออกจากที่นี่ สิ่งนี้จะหยุดชะงักได้ยังไง คุณได้แก้ไขปัญหายากๆมากมาย สำหรับลอเรนแล้ว ยังไม่สายเกินไปที่ชุมชนคณิตศาสตร์ลอเรนจะกล่าวขอบคุณพวกคุณเลย ไม่เป็นอะไร เราแค่หาเงินรางวัลมาจ่ายค่าเดินทางกลับ ช่างเป็นเรื่องน่าบังเอิญ เมื่อครู่นี้นักวิชาการจากเมืองอาโปได้ตั้งคำถามเกี่ยวกับค่าหัวหลายข้อ และค่าหัวค่อนข้างสูง คุณกายะและเพื่อนๆ ไม่คิดจะหาเงินเพิ่มสำหรับการเดินทางกลับบ้างเหรอ แน่นอนว่านั่นเป็นสิ่งที่ดีที่สุด เชิญ ข้อแรก แบ่งมุมใดๆออกเป็นสามส่วนเท่าๆกัน ข้อสอง เมื่อพิจารณาจากพื้นที่ของวงกลมแล้ว จงหาสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่มีพื้นที่เท่ากับวงกลม ข้อสาม เมื่อกำหนดปริมาตรของลูกบาศก์ ให้หาลูกบาศก์อื่น เพื่อให้ปริมาตรของลูกบาศก์ใหม่ เป็นสองเท่าของลูกบาศก์ที่กำหนด คุณคาวิน คุณถามจริงไหมเนี่ย สามคำถามนี้เนี่ยนะ ก็แค่ใช้กฎเข็มทิศง่ายๆในการแก้ไขปัญหา แล้วก็รับรางวัลได้แล้วไม่ใช่เหรอ ใช่ กระดาษและปากกาพร้อมแล้ว โปรดช่วยเราตอบคำถามด้วย แน่นอน แต่ก่อนจะออกเดินทาง คุณคาวิส ผมมีความปรารถนาเล็กๆน้อยๆที่สมาคมของคุณจะสามารถเติมเต็มได้ เมื่อนำหัวข้อประเภทนี้ออกไป ดูเหมือนว่านักวิชาการในเมืองอาโปจะยอมแพ้กับการดิ้นรน แต่ก็ไม่สำคัญอีกต่อไป นอกเหนือจากเขาแล้ว ไม่มีอะไรที่คู่ควรกับการคิดถึงของฉันเลยจริงๆ เอาล่ะ ถ้าอย่างนั้น ความปรารถนาของท่านคืออะไร เฉินหลัว เทพแห่งคณิตศาสตร์ ผู้อยู่ยงคงกระพัน ผู้ไม่เคยใช้ทฤษฎีบทที่มีอยู่ในคณิตศาสตร์ เพื่อพิสูจน์ปัญหายากๆที่มีอยู่เลย แต่เขากลับเสนอทฤษฎีบทใหม่ ก่อนพิสูจน์ แล้วนำไปใช้ในการแก้ปัญหา ซึ่งเป็นวิธีที่อัจฉริยะที่ไม่เคยได้ยินมาก่อน ในคำถามรางวัลที่เฉินหลัวพิสูจน์ เขาได้เสนอและพิสูจน์ทฤษฎีบทใหม่ล่าสุด สามทฤษฎี และทฤษฎีบททั้งสามนี้ เป็นสากลภายใต้เงื่อนไขใดๆ คุณกายะ คุณกายะ อะแฮม แค่นั้นแหละ ฉันแค่อยากรู้จักคุณเฉินหลัว และหวังว่าคุณคาวิน จะแนะนำเขาให้ฉันรู้จักได้ นี่ ผมเกรงว่าจะทำให้คุณผิดหวัง อย่าเข้าใจผิดนะ ไม่ใช่ว่าผมไม่อยากแนะนำให้คุณรู้จัก แต่คุณเฉินหลัว เป็นบุคคลลึกลับ และไม่เคยแสดงใบหน้าที่แท้จริงของเขาให้ผู้อื่นเห็น ขนาดเราก็ยังรู้แค่ว่าเขามาจากโลแลนด์ ส่วนเขาเป็นใครอยู่ที่ไหนนั้น ไม่มีใครรู้ น่าเสียดายจังเลยนะ เป็นยังไงบ้างครับ แก้ได้หรือยังครับ หัวหน้า กรุณารอสักครู่ เรามีไอเดียอยู่แล้ว และเราจะรีบแก้ไขให้เร็วที่สุด ถ้าอย่างนั้นก็รีบหน่อยละกัน อย่าทำให้การเดินทางของเราล่าช้า คุณกายะ วันนี้คุณอยากออกไปจากที่นี่จริงๆเหรอ เราจะออกไปจากที่นี่ หลังจากแก้ไขปัญหาทางคณิตศาสตร์สามข้อนี้แล้ว อ๋อ นี่คือกุญแจของโรงแรม คุณคาวิน ช่วยคืนให้เราหน่อยได้ไหม ได้ครับ ไปต่ออายุอีกเดือนหนึ่ง นะนี่ เกิดอะไรขึ้นกับคำถามสามข้อนี้ เดี๋ยวก่อน คุณคาวิน คุณคาวิสอยู่ที่ไหน และก็เป็นอันตัดจบมังงะเรื่องนี้ในตอนนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ละกันนะครับ ก็เหมือนเดิมครับสำหรับใครที่ชื่นชอบมังงะเรื่องนี้แล้วอยากจะให้ผมเนี่ยทำตอนต่อไปออกมาให้เร็วๆ ผมก็ไม่ขออะไรมากครับ ผมก็ขอทุกๆท่าน คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ subscribe หนึ่งกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ย ในการทำมังงะเรื่องนี้ จนถึงตอนล่าสุดหน่อยละกันนะครับ ถ้าไลค์เยอะคนคอมเมนต์เยอะเนี่ย เดี๋ยวผมจะทำตอนต่อไปออกมาให้เร็วๆเลยละกันนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ